อ๋อมันเลยปะแม่ปะโอ้
ตายห่าแล้ว
โอ้ยพวดเลย
โน่โต้โต้
โอ้ โห ลึกโอ้ลูกนะครับเป็นซอกอะนี่นะครับคุณผู้ชมลักษณะของไข่มันก็ในกระมังนี่มีประมาณสัก กิโลกว่าถึง2กิโลนะครับสวัสดีครับคุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมีซะป๊ะนะครับผมคลิปนี้เรามากันปลายๆของฤดูกาลของการขุดแมงมันนะครับเข้มข้นเข้มข้นแล้วนะครับตอนนี้ เพราะว่ามันอยู่ปลายๆของฤดูกาลแล้วเนาะเพราะฉะนั้นเวลาเราเจอเนี่ย มันจะค่อนข้างที่จะแตกต่างออกไปจากคลิปก่อนๆที่เรานำเสนอในการขุดแมงมันนะครับเพราะฉะนั้นคลิปนี้ไปติดตามทีมงานชุดเดิมครับทีมงาน3ดอนั่นก็คือลุงดีลุงดำไอ้แดงนะครับไปติดตามรับชมกันเลยครับ
ตามมาก่อนเหรอ เมื่อกี้มองแพทย์ฮะ
แค่ละอ่อนเนาะ
ฮะ
นี่ใส่เวียนนี่ยัง
แน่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 
เจอแล้วนะครับเปิดแค่ มาถึง3นาทีนะครับ <laughs> เจอร่องรอยแล้วครับคุณผู้ชม ไม่ถึง3นาทีนะครับ เปิดไปนิดเดียวก็เจอหอยกินของมันละ
มันเหนื่อยกันเลย ออกว่าบุญวัว
ขุดมาสักระยะหนึ่งเจอ แม่ครับหรือว่ามดงานจำนวนมากตอนนี้ ทีมงานกำลังวิเคราะห์อยู่นะครับ
แม่ยันหน่อย
<laughs>
ใช่ป่ะสูงน้อย หน่อยใจปะเถอะ แม่มอยู่เลย
ยังตามแกะรอยอย่างไม่ลดละครับตอนนี้ ทีมงาน3ดอครับ <laughs> เซาโฮโฮละเริ่มหายใจแห้งแล้วนะครับ
โอ้ยเจ็บโหนะ
หลุมนี่มันกลางแดดด้วยนะครับคุณผู้ชมคือ
ไปให้มือแล้ว
ช่วงหน้าแล้งไฟมันไหม้ป่าแล้วก็ทีนี้ใบไม้มันก็ไหม้หมดเนาะ แล้วมันมีห่มอยู่ครับมันก็เลยทำให้เขาเนี่ยอิดโวยนะครับ เหนื่อยเร็วเนาะ ตากแดดด้วย
หาแล้วนะ
เสียเหงื่อเยอะ ผมจริงเจอร่องรอยแล้วนะครับเจอทั้งรอยกิน แล้วก็เจอทั้งมดงานมันเนาะ แต่ว่ายังหาจุดที่เราจะเข้าไปหาสู่พงรักยังไม่ได้นะครับ
โอ้โหมันลุงมันเนี่ย
<laughs>
ถ้าพ่อแม่มันคือไปเลอะไปเถอะนะ
ใจหอมเอ็มตังกับมันอะไรนะ
หลังจากแกะรอยมาตั้งแต่ตอนแรกนะครับคุณผู้ชม ตอนแรกเราประเมินว่า หังมันน่าจะอยู่ตรงบนจอมปลวกเนาะแล้วทีนี้ พอขุดไปสักพักแล้วเนี่ยครับปรากฏว่าไอ้ตัวแม่มันเนี่ยมันออกมาจากใต้ดินนะครับแสดงว่า
ว่าจกว่า
รังรักมันจะต้องอยู่ต่ำกว่านี้ไปแหมนะครับเพราะฉะนั้นทีมงานจะต้องเปิด เบิกหน้าดินให้มันกว้างกว่านี้นะครับผม
ก็เสียงหัวโคนละ
เพื่อ เราจะเข้าสู่รังรักมันนะครับตอนนี้เริ่มจับทางถูกแล้วครับ ในการแกะรอยแมงมันนะครับในช่วงหน้าปลายๆของ ที่เพื่อนฮ้องว่ามันสู่ปลายๆฤดูกาลนี่นะครับ คุณผู้ชมถ้าสังเกต เรารับชมคลิปจากช่องมีซะป๊ะตั้งแต่แรกที่เราทำคลิปขุดแมงมันนะครับ วิธีการขุดนะช่วงแรกๆเราจะต้องหา รอยกินเนาะหารอยกินเรียบร้อยปุ๊บจะเจอฮูจีมันนะครับเสร็จเรียบร้อยปุ๊บก็จะโตยฮูจีนั่นนะเพื่อไปสู่ทางเดินหลักนะครับ แล้วก็ตามทางเดินหลักเพื่อเข้าสู่รังหลักแห่งกรรมนะครับ แต่ว่าในการขุดปลายๆฤดูกาลเนี่ยมันจะเปลี่ยนไปนะครับคุณผู้ชมเทคนิคในการขุดเนี่ย มันจะเปลี่ยนไปนั่นก็คือ ถ้าเรา ขุดไปแล้วเนี่ยเราไปเจอตัวแม่มันเนี่ย แสดงว่ามันใกล้รังหลักเลยครับเพราะว่า บ่จำเป็นจะต้องตัวห้อยกลิ่นหรือว่ารูแล้วนะครับ เพราะในช่วงที่ปลายๆฤดูกาลเนี่ย ไข่มันออกมาเป็นแม่ปีกมันแล้วเนี่ย แม่มันจะขางครับเพราะว่ามันจะหวงไข่เนาะมันจะหวงไข่ปุ๊บเนี่ยเพราะฉะนั้นถ้าเราเจอตัวแม่มันเนี่ยคือมั่นใจได้เลยว่ามันต้องใกล้รังรักแน่นอนเพราะว่าแม่มันจะบันีไก่รังรักแล้วครับเพราะว่ามันหวงไข่นั่นแหละครับ มีสัญญาณที่ดีแล้วครับตอนนี้ โอ้ออกไปแป๊บเดียวครับคุณผู้ชม ปรากฏว่า เจอรังรักแล้วครับแต่ว่าลุงดีกำลังแต่งปากหลุมนะครับแต่งตั้งหน้ามัน
เอาลงดีลงดีสู้ๆ
<laughs> ดอกเสียงอะ โอ้บุบบุบบุบอะ
ค่อยๆจะลง
ดอกเนี่ยครับ เวลาเขาใกล้ถึงรังรักนะครับเวลาเคาะดินมันจะดังเหมือนขนุนซุกนะครับดังบุบบุบบุบเลย ดอกโอ้โห
เบาๆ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 
ก็ตอนนั้นเขากับคุดเนี่ยกับบรรยากาศไหมก่อน
ขุดปูนน้อยเดียวไอ้ดาวมาจอกเนี่ย
แล้วยำปะ
ไอ้ดาวมาจอกหลุมบนไม่เหรอ
อ๋อมันเลยปะแม่ปะโอ้
ตายแห่แล้ว
โอ้ยพวดเลย เจอแล้วนะครับคุณผู้ชม เจอแล้วเจอแล้วแต่ผมมาแก้เข้าไปถ่ายเดี๋ยวมันจะไปเกะกะทีมงานนะครับ คุณผู้ชมดูทั้งนอกหันก่อนขาวๆที่ลุงดีล้วงลงไปครับนั่นคือไข่ทั้งหมดนะครับ
โด
ดูไว้ก่อนนะ
ลึกกะ
ดูไว้ก่อนนะ
โด
ลึกกะ
โดโดโด
โอ้ โห
เห็นแล้ว
ลึกโอ้ลึกนะครับเป็นซอกอะ โด่เหมือนไอ้กอนเลยอะ
ดูดู โอ้นี่เนี่ย มือคุยแล้วให้กกมืออย่างเงี้ย
นี่นะครับคุณผู้ชมลักษณะของไข่มัน แปลกครับอันนี้มันปลายฤดูกาลแล้วแต่ว่าบางรังก็ยังเป็นแยบอยู่หรือว่าเป็นไข่น้อยๆอยู่เนาะ เดี๋ยวเราจะมาลุ้นตอนตักนะครับว่าหลังจากได้แดงตักออกมาแล้วเนี่ย อาจจะมีไข่ใหญ่ๆอยู่ข้างในก็ได้ครับผม
ย่อยเนี่ยเนาะ
ลึกดีเนาะ เดี๋ยวพี่แดงจะตักออกมานะครับ
เต้งเต้งเต้ง
บัดจริง
เต้งเต้ง
มันมีไข่เลยมันมีเต้งเลย
เต้ง
เอาที่โคเหรอ
แปลกเนาะ
แต่หอม
แปลกเหมือนกันนะครับแปลกเหมือนกันอันนี้ปลายฤดูกาลละ แต่ว่า ไข่ที่ยังเป็นไข่น้อยๆก็ยังมีอยู่
เย็บโอ้สุดยอด
มันปูยังมีเลย
แมงมันปูมันน่าจะเต้งก่อนมันแม่ไม่ใช่ไง ทำไมมันมีแต่แยบครับผม สภาพอากาศมันแปรปรวนแล้วก็โหดูดิ
มันเป็นเต้งมกใดเนี่ย
มีเห็มหังกะ
เขาปิดเขาถมไว้ก่อนบ่ค่อยมาเอาบ่
ก็มาเอาเรามันเต้งก่อนก็มา
คือมันเต้ง
ได้นะจ๊ะ
รอมันเต้ง
เอาดูดู ปล่อยยาวๆเลยนะครับคุณผู้ชมผมจะบัดตัดนะครับ ปล่อยยาวๆเลยจะได้เห็นกันชัดๆนะครับ
ถือว่าพุงใหญ่เนี่ย
ใหญ่เนาะ
มีพ่องอยู่แล้วเต้งมันนะ
โอ้เนาะเต้งมีอยู่แต่ว่ามันเหมือนนัก
พุงใหญ่เลยเนี่ยมาพุงเนี่ย
สำหรับ ภูมิภาคอื่นที่บอกเข้าใจคำว่าเต้งนะครับเต้งก็คือไข่ที่มันเติบโตขึ้นมาเป็นเม็ดใหญ่ๆแล้วนะครับเหมือนมดส้มอ่ะมดแดงอ่ะ นี่นะครับเนี่ยเต้งมันที่ลงดีโอ้ไม่ใช่หรออันนี้ มันนางพญามันนะครับไม่ไหนล่ะ นี่นางพญามันครับเนี่ย นี่นางพญามันนะครับคุณผู้ชม ไอตัวที่ปล่อยออกไข่มานะครับ มีหน้าที่ออกไข่อย่างเดียว
เต้ง
มันกึดเบียกกึดแกนอย่างเงี้ย
เต้งมีอยู่
มันก็มีไข่แม่เป้งบางส่วนนะครับ แต่บ่เยอะนะ ซึ่งมันผิดกับระยะเวลาช่วงนี้มันน่าจะ
อุ้ย
ฮะ โหมีนักขนาดนี้
ตัวบนนะ ตัวนี้หนักเลย
โห ความยาวของรังรักนะครับคุณผู้ชมศอกกว่านะครับ
พุงใหญ่ขนาดเนี้ย
ใหญ่เนาะแต่มันมาเต้งเนาะ ถ้ามันเต้งโอ้โห นี่ได้มองได้มั้ยเหลือเนี่ย ดอกโอ้ ผมเป็นนางพญามีข้างไหนมะ เอ๊ะอย่างมาปะนางพญาหลายตัวฮะล่ะ
แต่แปลกแต่
ไม่รู้ว่าพวกนี้ใหญ่
<laughs> เจียไอ้ไก่
ฮะตรงนี้เลย ได้นางพญามาทำสองตัวแล้ว
ไปครับท่านผู้ชมเก่ง ได้ โอ้นี่ครับท่านผู้ชม มาครับไหลมาแล้วครับไหลมาครับตรงเยอะตรงเยอะ มากครับ
นี่นะครับบางส่วนนะครับ อันนี้คือส่วนที่ล้างไปห้องแล้วนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวรอล้างแหมรอบนึงเนาะ ก็ในกระมังนี่มีประมาณสัก กิโลกว่าถึง2 กิโลนะครับแล้วก็ส่วนที่ล้างบะเสร็จก็ยังมีแหมนะครับ
รับนอนตี 5
นี่นะครับคุณผู้ชมผลงานวันนี้นะครับ ผมลองตะกอกน้ำหนักพอตะกี้ประมาณสัก2กิโลกว่าๆนะครับผม2กิโลกว่าๆสำหรับผลงานวันนี้ครับแล้วก็ส่วนใหญ่มันเป็นเต้งเนาะเกิงต่อเกิงเลย50ส่วน50เลยนะครับผม ก็ถือว่าคุ้มค่าสำหรับวันนี้นะครับผม
นี่อดเลยเลยว่ะ
ครับนั่นคือทั้งหมดทั้งมวลนะครับคุณผู้ชมสำหรับคลิปนี้ ก็ค่อนข้างที่จะคุ้มค่าในวันนี้นะครับเนาะไปแค่ครึ่งวันกว่าๆนะครับรวมๆแล้วประมาณ4ชั่วโมง5ชั่วโมงก็ได้อยู่ รวมๆแล้วก็น่าจะประมาณสัก2กิโลกว่าๆนะครับก็ถ้าถือเป็นคิดเป็นรายได้ก็น่าจะค่อนข้างที่จะเยอะนะครับเพราะฉะนั้นก็ ค่อนข้างที่จะคุ้มค่านะครับ นี่ครับวิถีชนบทอย่างที่บอกนะครับ ต้องอาศัยดวงตัวเองเนาะ ก็ความจริงแล้วทีมงานก็ไม่น่าจะขายหมดนะครับแบ่งกินบางส่วนแล้วก็บางส่วนก็จะแบ่งขายนะครับผม กดไลค์กดแชร์กดติดตามครับผมคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ